ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างมานอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับ Msx นะครับ ปัญหานะครับของ Msx นะครับในการสั่งซื้อชุดสีนะครับเพื่อนๆนะครับ มันเวลาเราไปดูใน part สั่งมันจะดูแล้ว งงนะครับวันนี้ก็เลยจะมา แยกชิ้นแล้วก็ประกอบทีละชิ้นให้เพื่อนๆดูว่าชิ้นไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพื่อนๆบังโคลนหน้านะครับเมื่อพูดถึงชุดสีนะครับ Msx บังโคลนหน้าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เป็นชิ้นเดียวมาเลยนะครับเป็นลักษณะทรงแบบนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็น งานนอกนะครับไม่ใช่งานศูนย์นะครับลูกค้าสั่งมาเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุด หน้ากากเรือนไม้นะครับเพื่อนๆหน้ากากชุดไฟหน้านะครับจะมีกี่ชิ้นจะประกอบยังไงนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆในชุดหน้ากากหรือว่าชุดไฟหน้านะครับตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่จริงๆแล้วนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเพื่อนๆมีอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้นอันดับแรกนะครับ หน้ากากตัวนอกเลยนะครับหน้ากากตัวนอกนะครับ นี่นะครับแล้วก็ชุดโคมไฟหน้านะครับชุดโคมไฟหน้า เวลาเพื่อนๆประกอบนะครับ หน้ากากกับชุดโคมไฟหน้าให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ สลักตรงนี้กับตรงนี้นะครับเพื่อนๆมีสลักสองตัวตรงนี้คู่นี้นะครับ คู่นี้จะต้องมาเข้าล็อกกับนี่สลักสองตัวคู่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อาจจะคำแนะนำในการใส่ก็คือให้ใส่ด้านล่างดันด้านล่างเข้าก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยมาบีบให้เข้าด้านบนนะครับถ้าเป็นชุดสีที่ไม่ใช่ของแท้ก็จะประกอบยากสักนิดนึงนะครับต้องมีการดันเข้าสักนิดนึงจากนั้นก็ยึดน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมีน็อตอยู่หนึ่ง สองนะครับสามแล้วก็สี่ตัวนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นนะครับ ในชุดหน้ากากนะครับเขาก็จะมีแก้มซ้ายขวานะครับนี่ นะครับแก้มซ้ายขวาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นสองชิ้นนะครับเพื่อนๆสองชิ้นนี้ นะครับเพื่อนๆนะครับสอง
ครับเพื่อนๆอันดับแรกเราก็ยึดน็อตสี่ตัวนะครับน็อตยึดไฟหน้ายึดเข้ากับหน้ากากก่อนนะครับแล้วค่อยมาประกอบแก้มด้านข้างซ้ายขวาครับ
ต้องทำการสอดเดือยล็อกก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับสอดเดือยล็อกให้ได้ก่อน นะครับ ใส่ละเดือยบ่เห็นเด้อพี่น้องอยู่นี่ติดกล้องครับ ติดกล้องนะครับเพื่อนๆติดกล้องนะครับกล้องอยู่ตรงหน้านี้เองนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเข้าล็อกมาแล้วนะครับตรงปลายนิ้วโป้งนะครับเพื่อนๆเข้าล็อกมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเอาเข้าล็อกเหมือนกัน นะครับเข้าล็อกมาแล้วก็ นะครับนี่สวมบูทนะครับสวมลงบูทแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้สวมบูทแล้วตรงนี้เข้าล็อกนะครับยังไม่ได้ดึงลงล่างนะครับเพื่อนๆ ประกอบฝั่งนี้ก่อน นะครับ นี่นะครับเข้าไปแล้วเป็นที่ <coughs> เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็ดึงมาเลยนะครับ ทีนี้ ดึงถอยหลังมาก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็ดึงถอยหลังออกมานะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ อ่าทีนี้ก็มายึดนะครับ น็อตตั้งไฟหน้าด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ นี่ก็จะเป็น โครงสร้างลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับนี่ก็คือวิธีการประกอบชุดไฟหน้าหรือว่าหน้ากากของ Honda Msx sf หรือว่า msx ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ
ครับลำดับต่อมาเรามาดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนว่าใช้รหัสอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่เรามาดูกันเลยนะครับ ชิ้นส่วนด้านข้างถังน้ำมันจะมีข้างละห้าชิ้นนะครับเพื่อนๆจะมีข้างละห้าชิ้นนะครับซ้ายขวาข้างละห้าชิ้นครับครับ
ครับเพื่อนๆเมื่อประกอบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับจากหนึ่งชิ้นนะครับสองชิ้นสามชิ้นแล้วก็ชิ้นข้างในสุดเป็นชิ้นที่สี่ นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็น ชุดแฟริ่งข้างขวานะครับเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับที่จะต้องทำการประกอบนะครับ ชิ้นนี้ไหนดูดูหน่อยสินะครับอยู่ที่ทางไหน นะครับ ดูหน่อยดูหน่อยนะครับเพื่อนๆงงด้วยนี่ ฝั่งไหนด้านหน้าฝั่งไหนด้านหลังแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ เอ้ยตรงนี้ นี่นะครับ ก็นี่นะครับก็ ตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้จะเป็นครอบถังน้ำมันนั่นแหละนะครับช่วงนี้นะครับ แม้อันนี้จะอยู่ฝั่งขวาของตัวรถนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับจะมีน็อตอยู่ยึดอยู่สามตัวนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ยึดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนหนึ่ง คือลูกค้าสั่งน็อตมาให้ผมสี่ห้าตัว ต่อข้างแต่จริงๆใช้สิบสองตัวต่อข้างนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อนๆ นะครับอ่าตะปูเกลียวตรงนี้นะครับมีสิบสองสกรูเกลียวปล่อยมีประมาณสิบสองตัวนะครับเพื่อนๆ นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเย็บน็อตอีกสามตัวก่อนเดี๋ยวผมเอาไปเทียบให้กับตัวรถ เข้ากับตัวรถให้ดูนะครับว่าเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆชิ้นส่วนห้าชิ้นที่ทำการประกอบไปเมื่อกี้นะครับก็อยู่นี่แหละครอบถังน้ำมันนะครับ ฝั่งขวาของตัวรถ
นะครับเพื่อนๆอ่า Honda Msx sf นะครับหรือว่า msx ตัวใหม่ตัวไฟ แอล อี ดี คู่ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ก็จะอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับ อ่าเวลาเพื่อนๆไปสั่งซื้อไปประกอบซื้อมาประกอบเองนะครับเพื่อนๆก็มีชิ้นส่วนอยู่ทั้งหมดห้าชิ้น นะครับเพื่อนๆในแผงตัวนี้ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ที่ยกออกมาให้เพื่อนๆดูมีห้าชิ้นนะครับรวมกันอยู่ในนี้ นะครับและน็อตอีกจำนวนหนึ่งนะครับ อ่าเยอะแยะมากมายเลยน็อตนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น อ่าแนวทางการประกอบในส่วนของชุดสี นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราดูชุดข้างไปแล้วก็คือชุดนี้นะครับที่เรา ทำการประกอบเข้าไปแล้วห้าชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นบังลมในกับฝาครอบถังนะครับจริงๆแล้ว ไอ้สองชิ้นนี้ต้องนำมาต่อกันนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นฝาครอบถังนะครับ ฝาครอบถังน้ำมันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นบังลมในนะครับ บังลมในก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บังลมในอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ฝาครอบถังนะครับจะใช้น็อตยึดติดกันนะครับเพื่อนๆจะใช้น็อตยึดติดกันนะครับยึดตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆต่อไปก็เป็นชุดสีช่วงท้ายช่วงท้ายจะมีอยู่สามชิ้นแค่นี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับช่วงท้ายนะครับ มีอยู่สามชิ้นนะครับเพื่อนๆสามชิ้นนะครับก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็มีน็อตยึดอยู่นี่นะครับ ข้างละหนึ่งตัวที่เหลือก็จะเป็นน็อตยึดลงจากข้างบนนะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้โป้งอ่านะนะครับ ยึดน่าจะยึดติดกับชุดไฟท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ่ะ นี่นะครับก็จะยึดลงตรงนี้นะครับยึดยึดติดกับไฟท้ายนะครับ นี่ก็คือแก้มด้านข้างซ้ายขวานะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับ นี่ นะครับชุดท้ายไม่มีอะไรยากนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยว ค่อยมาว่ากันประกอบไปทีละชิ้นแล้วก็จะมีครอบถังน้ำมันอีก สองสาม ชิ้นนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราใส่ฝาครอบถังน้ำมันอะไรเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำการประกอบชุดสีด้านข้างนะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะทำการประกอบนะครับอ่ะผมถือมาไหมเมื่อกี้ นะครับตรงนี้จะมีกิ๊บล็อกสีฟ้าสวมอยู่สองตัวนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ผมวางไว้ไหนเมื่อกี้นะครับ ไอ้ตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆไอ้ตรงกิ๊บล็อกสองตัวนี้ตรงปลายนิ้วผมนะครับ สองจุดที่ว่านะครับจะมาเข้ากันกับสองรูนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมหากิ๊บล็อกก่อนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆผมก็ได้กิ๊บล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยสวมเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะทำการประกอบนะครับเพื่อนๆนะครับขออนุญาตวางกล้องนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราก็เอาไปสวมเข้าเฉยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีตะขอเกี่ยวกันกับ ไส้กรองด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับประกอบฝาครอบด้านข้างข้างซ้ายนะครับเพื่อนๆเราก็จะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้สองตัวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้หนึ่งข้างบนอีกหนึ่งแล้วก็ด้านข้างอีกนะครับ อ่าโดยปกติผมว่าเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ หายังไม่เจอนะครับ เพราะว่ามีการรื้อถอดมาก่อนผมนะครับรถมาเฉพาะตัวถังนะครับเพื่อนๆชุดสีไม่มีมาเลยสักชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอานะครับ เดี๋ยว ค่อยมาว่ากันต่อไปนะครับเพื่อนๆ